สวัสดีทุกคนฮัลโหลด็อกเตอร์ฟังแล้วใจห่อเหี่ยวประชาชนสู่สู้แต่ทหารไม่สู้เศร้าเศร้าทำไมทหารจะไม่สู้ทหารเขาสู้ ทหารเขาก็สู้อยู่สู้จนขาขาดแล้วน่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องเกี่ยวกับ อธิปไตยแว่นแคว้นในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายมันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลน่ะ เหมือนสมัยแพทองธารนโยบายก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาล นโยบายก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาล ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้ในที่ประชุมสมชนายกรัฐมนตรีเป็นหัวประธานหัวโต๊ะ อนุทินชาญหนูเนี่ยแกไปสั่งอะไรที่หัวโต๊ะบ้างเราก็ไม่ทราบ เพราะว่าอนุทินพูดอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีการมาแถลง ตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาแฉว่าอนุทินนั่งประชุมหัวโต๊ะสมชให้นโยบายว่าอะไร แต่อย่างไรก็ตามเรื่องเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ตอนนี้ปัญหางอกขึ้นงอกขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปราสาทปราสาทคณาขึ้นมาอีกอันหนึ่งประเทศเขมรปรากฏว่าอีทหารเขมร สร้างบันไดขึ้นมาเหมือนกับภูมะเขือเลยแล้วก็สร้างขึ้นมาตอนไหนโอ้โหระหว่างที่เราสู้รบมันสร้างเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะ ปรากฏวันนี้เนี่ย แม่ทัพภาคที่สองบิ๊กเติ่งคนใหม่ บอกว่า มันเป็นจุดที่มีการเผชิญหน้ากันแต่ไม่มีใครเข้าไปยึดครองมายึดครองอะไรล่ะท่านแม่ทัพก็มันสร้างบันไดไต่ขึ้นไปขนาดนั้นปราสาทคณาน่ะอันนี้ประชาชนเขาแจ้งมาอันที่เรื่องที่หนึ่ง และเพจที่มีการติดตามเรื่องนี้เขาแจ้งมาอันนี้เรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองบ้านหนองจานผลักไปก็ไม่ได้ เรื่องที่สามบ้านหนองยาแก้วผลักไปก็ไม่ได้เรื่องที่สี่จงจังหวัดตราดคาสิโนของมันมันก็ไม่ทุบทิ้งไอเราก็จะไปใช้ประโยชน์ร่วมกับมันอีกอาชีพหายก็ให้มันค่อมประเทศเราอีกอ้าวผลักไปก็ไม่ได้ ไอเรื่องที่ห้าแม่งโผล่มาปลูกมะม่วงในเขตประเทศไทยอีกเอาเรื่องที่หกโผล่มาปรากฏว่า รุกที่นาของประชาชนชาวไทยแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินและปรากฏว่าอ้างซื้อและปรากฏว่าถือโฉนดนั้นไว้เพื่อที่จะทำการนะคะซื้อทำธุรกิจเปิดด่านอีกเอายุ่งอีกชิบหายตอนนี้กลายเป็นว่าออกมาเป็นราวดอกเห็ดเหมือนรถน้ำลดแต่ตอผุดมาพุบพับเลยจริงๆน้ำลดตอผุดมาเพียบเลยอ่ะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ กรณีแม้น้ำจะลดและตอจะผุดอย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาและประชาชนคนไทยทุกๆคน อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นทุกคนอ่านรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน มีกฎหมายฉบับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ระดับใดของประเทศนี้ก็อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่า กองทัพมีหน้าที่รักษาอธิปไตยอธิปไตยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และชาติคือประชาชนและดินแดนแว่นแคว้นดังนั้นทหารมีหน้าที่รักษาชาติตามรัฐธรรมนูญไม่ต้องมีใครสั่งไม่ต้องมีเสียหนูสั่งไม่ต้องมีพลเอกณัฐพลนาคพนิชสั่งไม่ต้องมีใครสั่ง แต่รัฐธรรมนูญเขาสั่งไว้แล้วว่าประชาชนโดยเฉพาะทหารมีหน้าที่รักษาอธิปไตยส่วนประชาชนมีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งประเทศชาติอธิปไตยสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นทั้งทหารทั้งประชาชนมีหน้าที่ในการที่จะรักษาชาติแต่ถ้าเกิดทหารอ่านกฎหมายไม่ขาดอ้างแต่ว่านายกคนนั้นนายกคนนี้อ้างแต่นโยบายหน่วยเหนืออ้างแต่ว่านโยบายรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่คนเก่าถ้าอ้างแบบนั้นไม่ต้องเป็นทหารค่ะคุณพี่คะ ถ้าเรามัวแต่อ้างแบบนั้นไม่ต้องเป็นทหารค่ะคุณพี่ถอดเครื่องแบบแล้วก็ออกมาเลย วันนี้ทหารแต่ละเหล่าทัพเนี่ยเราอ้างประชาชนพิงหลังเนี่ยอยู่มากต่อมากแล้วแม่ยกอย่างพวกเราเนี่ยก็เชียร์ทหารจนใจจะขาดอยู่แล้วส่วนทหารก็ขาขาดไปแต่ขณะเดียวกันทำไมอ่ะเราจะต้องมาอ้างใครอีกอ่ะอ้างรัฐมนตรีกลาโหมอ้างนายกรัฐมนตรีอ้างสติปัญญานายกรัฐมนตรีคนนั้นแล้วก็คนนี้แล้วก็คนนั้นแล้วก็ต่อไปเราจะต้องประเทศไทยเนี่ยเราจะลุกเขมรได้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนายกอีกกี่ร้อยคนเรา โอเคนะ ก็ถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีสติปัญญาและปรากฏว่าทหารก็ขึ้นอยู่กับปัญญาของนายกรัฐมนตรีแล้วทีนี้ประชาชนประชาชีจะทำยังไงกันเล่า สถานการณ์ที่เขมรเนี่ยมันกำลังลุกเอาลุกเอาลุกเอาไอเรามีแต่ไข่ไดโนเสาร์มีทุกอย่างเราจะมีกิฟพินไปทำไมเราจะมีไข่ไดโนเสาร์ไปทำไมเราจะมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด ไปทำไมเราจะมีอะไรต่างๆไปทำไมเราจะซื้อเรือดำน้ำมาทำไมอีกอะ ซื้อมาเสร็จแล้วเราก็โดนเขมรตีหูเตียหูเตียหูตีหัวอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ แม่ทัพนายกองทั้งหลายเนี่ย เจ้านายของคุณเนี่ย คือ กฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะ คุณวนา คุณวนาจะต้องคุยกับ ขนส่งนะคะ ทางออฟฟิศเนี่ยเขาส่ง สั่ง สั่งไปวันที่สาม สามสี่ห้าอ๋อจังหวัดอยู่ที่ไหนคะบ้านอยู่ที่ไหนคะ ทางออฟฟิศเราเนี่ยส่งออกไปแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยคุณคุณพี่อยู่คอนโดไหมคะ อยู่คอนโดหรืออยู่หมู่บ้านหรือมีนิติไหมคะ ของวางอยู่ที่นิติหมู่บ้านหรือเปล่า คุณพี่จะไม่มาเขียนโน้ตแบบนี้นะคะคุณพี่กรุณาคุยกับแอดมิน นะคะคุณพี่คุยกับแอดมินเพราะว่า ร้านเราส่งของออกวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวัน นะคะแล้วก็เวลาคุณพี่สั่งของนะคะ ในในแอปพลิเคชันหรือแม้กระทั่งในแอดมินเนี่ยเขาจะมีโลจิสติกว่าของถึงไหนแล้วแล้วมันจะมีเบอร์ของขนส่งปลายทางคุณพี่สามารถโทรหาขนส่งปลายทางได้เลย โอเคนะคะ จัดไปตามนั้นเลยค่ะ ของจะออกจากร้านเราวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันนะคะถ้าเกิดช้าเกินสองวันเนี่ยคุณพี่โทรหาทั้งแอดมินแล้วก็โทรหาทางเจ้าหน้าที่ขนส่งได้เลยค่ะเพราะว่า มันจะมีโลจิสติกปลายทางต้นทางนะคะคุณพี่นะคะ คุณพี่บอกดรมัลลิกากูก็ไม่รู้จะทำยังไงหรอกค่ะโอเคนะคะคุณพี่บอกที่แอดมินซึ่งแอดมินเขาประสานงานให้โอเคนะคะจบไป ได้รับของแน่นอนค่ะ สวัสดีทุกคน มีคนบอกว่า อนุชาอนุชาจุ้ยสุขแหมแค่นามสกุลกูก็ลำบากแล้ว จุ้ยสุข นี่อีจุ้ยสุขจีบได้ไหมมาสั่นนี่จีบไม่ได้ผัวไม่อนุญาต แล้วเวลามึงเนี่ยจะปากหมาเป็นสามแยกปากหมาจีบคนนั้นจีบคนนี้บนโซเชียลมีเดียหรือจะถามเนี่ยมึงดูหน้าผากกูซะก่อนแล้วดูหนังหน้าตัวเองด้วย หน้าก็คอสั้น มึงจะไปนั่งจีบคนนั้นจีบคนนี้บนโซเชียลมีเดียไม่ได้ ฮะอีจุ้ยสุข แค่นามสกุลแม่งก็ดูทุกข์แล้วอีห่าจีบไปเรื่อยอีควาย เฮ้ย เวลาเราจะเนี่ยจะไปปากหมาชีกอใครสามแยกปากหมาตรงไหนปิดปิ้วใส่สาวที่ไหนเนี่ยข้อที่หนึ่งมึงดูตัวเองด้วยว่าหน้าก้อคอสั้นเนี่ยไม่ควรจะไปจีบใครอันที่สองดูนามสกุลตัวเองก่อนดูเนี่ยทุกดูยากจนขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเกิดนามสกุลณณเชียงใหม่ณลำปางอ่าถ้าสมมตินามสกุลนะเอ่อยุคนอย่างเงี้ยหรือนามสกุลเงี้ยโอเคสมควรที่จะไปนั่งจีบใครแล้วเขาไม่มีใครว่าเพราะนามสกุลไฮโซแต่ดูนามสกุลนี้ ถ้าสมมตินามสกุลมหาสุขนามสกุลสั้นๆมหาสุขอย่างเงี้ยเออไปจีบใครอย่างเงี้ยเอออันนี้เนี่ยเขารู้เลยว่าบ้านรวยจีบได้ ดูมีสกุลรุนชื่อดูพาประชาชนดูพาพาผู้หญิงไปไม่ลำบากแล้วมึงดูนามสกุลมึงสิเนี่ย ดูนามสกุลสิขนาดมึงจะสุขมึงยังไม่สุขเลยจุ้ยสุขอยู่นั่นน่ะแล้วมึงไปนั่งปากหมาสามแยกปากหมา ล่าลานคนนั้นจีบคนนั้นคนนี้อีนี่มึงดูหนังหน้ากูด้วยเออมันสมควรจีบไหมเนี่ยอีควาย เออมันมีในตูบไง เออมันแบบมันจะมีประเภทอย่างเงี้ยในตูบแบบมันมีอย่างเงี้ยมันชอบมาอย่างเงี้ย เออสวยนะจีบได้ปะอะไรเงี้ยโอ้สวยมากเลยจีบได้ปะเงี้ยเออกูไม่ได้บ้ายอหรอกอย่ามึงดูหนังหน้ากูด้วยผัวกูก็หล่อชิบหายตุยหาเออผัวก็นั่งอยู่หน้านั่นน่ะเอ้ยห่าใครจะไปจีบได้ยังไงผัวหึงจะตายควายจริงๆมึงนี่ไม่ดูสี่ดูแปดเออ โอเคนะทุกคนเออเออนะเอาไปไปสำนึกหรือยังเอากูด่าจนสำนึกเลยมึงสำนึกหรือยังเออ เนี่ยมึงจะได้รู้ดูสี่ดูแปดไม่ใช่ว่าไปกลางท่ากลางทางเห็นเมียชาวบ้านเสือกบอกว่าสวยนะจีบหรือเปล่าปิดปิ้วสวยนะจีบได้หรือเปล่านางสาวปิดปิ้วอีควายเสือกเป็นเมียชาวบ้านเขาเนี่ยอีห่าระวังนะถ้าเกิดไม่ใช่บนโซเชียลมึงโดนลูกซองกอกปากตุลุงตุ้ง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 ชิบหายเลยทีนี้ เออนี่กูเตือนก่อนนี่ขนาดอยู่บนโซเชียลมึงอะรอดไปแต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่จริงแล้วมึงไปปิดปิ้วใส่คนอื่นเมียคนอื่นเขาปิดปิ้วอย่างเงี้ยมึงจะตุยอีควายอยู่มายังไม่ทันแก่เลยเสือกตุยเพราะจีบเมียชาวบ้านเนี่ยอีห่า เออกูก็ปวดหัวจริงๆ มันบอกว่าฉันถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาที <laughs> อย่างไรก็ตามแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะอ่ะทุกคนเอาเราขายของกันต่อ กันแดดเธอมีหรือยังตอนนี้มันมี flash sale กันแดดนะซื้อหนึ่งหลอดใหญ่ครีมกันแดดหนึ่งหลอดแถมหลอดเล็กหนึ่งหลอดอ่ะ เออ ซื้อหนึ่งหลอดใหญ่แถมหนึ่งหลอดเล็กนะเอาไปที่กันแดดก่อนทุกคนหน้าตาเนี่ยยังไงก็ต้องมีเธอไม่มีอะไร item ใดก็ตามแต่เธอควรจะมีกันแดดถ้าเธอไม่มีกันแดดยี่ห้อดรมัลลิกาเธอมีควรเธอควรจะมีกันแดดยี่ห้อของคนอื่นโอเคนะคะจัดไปกันแดดนี่พลาดไม่ได้ทุกคน สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนอ่ะทุกคนนั่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเพราะว่าตอนนี้มันมันบล็อกมันบล็อกการเข้าถึงประมาณสิบนาทีเอ่อ เมื่อกี้พูดถึงตะลึงบึ้งเมื่อกี้ละมั้งก็ไม่แน่ใจจะพูดถึงเรื่องอะไรเออเออ สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะไปที่ไปที่อันนี้ค่ะ ไปที่เอ่อกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็เอ่อกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์หน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยเสร็จแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ เด็กสิบห้าใช้สบู่แดงได้ไหมคะใช้ได้สิคะเพราะว่ามันเป็นสกินแคร์ค่ะ เด็กสิบห้าใช้ได้ค่ะโดยเฉพาะแต่แนะนำให้ใช้สบู่ดำเพราะว่าเด็กสิบห้าคนมันจะน่าจะมีสิวถ้ามีสิวให้ใช้สบู่ดำนะคะถ้าเกิดมีความหมองคล้ำให้ใช้สบู่แดง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ใช้ได้หมดมันคือสบู่สบู่แดงจะเป็นเซรั่มน้ำมัน สบู่แดงจะเป็นเซรั่มแล้วก็ปลอดภัยค่ะเพราะว่า สารสกัดเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะไม่มีอะไรที่มันเป็นสารสกัดอันตรายเลยนะคะ ความขาวเนี่ยได้มาจากตัวของอตัวของน้ำน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส Earth Marine Water G แล้วก็ alpha arbutin สารสกัดที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติและนอกจากนั้นเนี่ยความกระจ่างใสขาวเนี่ยได้มาจากหัวไชเท้าไง สารสกัดจากหัวไชเท้านั่นแหละธรรมชาติไหมล่ะเออนั่นแหละคุณพี่จะเอาหัวไชเท้าถูเฉยๆก็ได้แล้วแต่คุณพี่เลยก็ไปหั่นหัวไชเท้าในครัวเนี่ยถูถูถูเอาเดี๋ยวก็กระจ่างใสเหมือนกันนั่นแหละแต่ มันไม่มีนวัตกรรมค่ะคุณพี่นะคะฝานหัวไชเท้าโปะที่หน้ามันก็จะสร้างความชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใสเหมือนแตงกวาสร้างความชุ่มชื่นกระจ่างใสแต่ลำบากจะไปทำไมล่ะมันมีผลิตภัณฑ์ไม่ต้องลำบากมีดร.มัลลิกาแล้วชีวิตคุณไม่ต้องลำบากโอเคนะคะใช้สบู่แดงใช้สบู่ดำนะคะใช้ครีมทาหน้าดร.มัลลิกาอะไรต่างๆไม่ต้องลำบากเมื่อทุกคนมีมัลลิกาแล้วไม่ต้องลำบาก นะคะไม่ต้องลำบากนะเออเราลำบากมาเยอะแล้ว นะไม่ต้องให้ลูกหลานไปต้องลำบาก นะคะทุกคนโอ๊ยมึงเขียนหาอะไรเนี่ยอีเมียด่ามึงเขียนอะไรมึงเขียนอะไรให้กูเข้าใจหน่อยได้ไหมมึงเขียนหาอะไรมานั่นน่ะ เออ มึงเขียนอะไรอะไรเยอะแยะวะ มึงอย่าบ่นอะไรอ่ะอย่าบ่นสิให้กูบ่นคนเดียว TikTok ดรมัลลิกาให้ดรมัลลิกาบ่นไม่ใช่มึงมึงนั่งบ่นบ่นอะไรเนี่ยเขียนอะไรให้คนอื่นเขารู้เรื่องด้วยได้ไหม เออ ปากดำทำอย่างไรปากดำใช้ตัวนี้ค่ะ ปากดำใช้ตัวนี้นะคะมีสามสีนะคะมีสีพีชแล้วก็มีสีชมพูแล้วก็มีสีแดง red cherry นะคะเป็นเซรั่มทาปากแล้วแก้ปากคล้ำแก้ปากดำพอแกะออกมาปุ๊บจากกล่องนี้นะคะคุณเลือกเอาจะมีสามสีปรับค่าสีตามค่า พี เอช ของปากคุณปากดำนะคะใช้แบบนี้จิ้มออกมาแล้วก็ทาไปเลยทาเช้าทาเย็นทากลางคืนทาตลอดเวลาทาได้ตลอดเวลาเลย ทาได้ตลอดเวลาปากคล้ำปากดำใช้เซรั่มบำรุงปากแก้ปากเป็นขุยด้วยแล้วก็ตัวนี้แก้ปากหมาไม่ได้แต่แก้ปากขุมแก้ปากเป็นขุยแก้ปากดำปากคล้ำได้ค่ะปากดำใช้ตัวนี้ใครสูบบุหรี่ปากดำใช้ตัวนี้ นะคะใครที่ใช้ปากมากแล้วปากไม่ดีปากเป็นขุยเป็นผุยเป็นผงใช้ตัวนี้นะคะตัวนี้จะมีสามสีเลือกเอาจะเอาสีพีชก็ได้ผู้ชายเด็กใช้สีพีชผู้หญิงใช้ได้ทั้งสามสีเลือกเอาเลยค่ะนะคะมันจะเต็มสีมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะให้ดูนะคะ stain สีจะออกมาแบบนี้เห็นไหมคะเออมันจะไปออกสีลิ้นกระต่ายส่วนถ้าเกิดออกสีชมพูสีชมพู stain สีมันก็จะออกชมพูแบบนี้เห็นไหมอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดง red cherry stain สีมันก็จะออกแบบนี้ ไม่ต้องล้างออกก็ได้ค่ะแต่มันเนี่ยจะเป็นเนี่ยเซรั่มบำรุงปากแก้ปากคล้ำปากดำจะออกสามสีแบบนี้นะคะสีพีเอ่อสีพีชลิ้นกระต่ายเป็นแบบนี้สีชมพู pink เป็นแบบนี้สีแดง red cherry เป็นแบบนี้ มันจะปรับสีตามค่า พี เอช แล้วก็ติดทนนานประมาณแปดชั่วโมงเลยแต่มันเป็น tint tint ก็คือเนื้อน้ำนั่นเองนะคะเนื้อน้ำนั่นเองดร.มัลลิกาชอบมากเนื้อ tint เนี่ยชอบมากทำให้ปากดำปากดำหายดำปากเป็นขุยหายขุยและตัวนี้จะมีเซรั่มบำรุงปากและมี jojoba oil มีน้ำมันมะกอกมีวิตามินอีแล้วก็ที่สำคัญมีสารสกัดจากต้นลูกซัดรสอ่อนของข้าวและนอกจาก stain สีก็จะได้จากต้นเลือดมังกรธรรมชาติไหมล่ะตัวนี้ธรรมชาติมากๆนะคะทุกคนจัดไปค่ะและแก้ปากคล้ำปากดำได้ด้วยตัวนี้นะคะไม่มีสารสกัดอะไรที่เป็นอันตรายไม่มีอะไรที่เป็นเคมีไม่มีพาราเบนไม่มีอะไรต่างๆที่มันเป็นอันตรายเลยตัวนี้แก้ปากคล้ำปากดำไม่ล้างออกไม่เช็ดออกก็ได้เพราะมันเป็นเซรั่มบำรุงปากและมีฟิลเลอร์ทำให้ปากดูเจอๆและตัวนี้เป็น lip filler mask and filler lip ตัวนี้เป็น lip mask ปากเป็นฟิลเลอร์ lip ปาก สวัสดีทุกคน จัดไปค่ะ ตะกร้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ lip tint นะคะตะกร้ายี่สิบเจ็ด lip tint ตะกร้ายี่สิบเจ็ดนะคะ lip tint แบบนี้แก้ปากคล้ำปากดำตะกร้าที่ยี่สิบเจ็ดตะกร้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะตะกร้าที่ยี่สิบเจ็ดโอเคนะคะ รายงานค่ะเอาออกค่ะอีจุ้ยมึงเอาไปไกลๆกูเลยค่ะ ไปไกลๆกูเลยค่ะไปไกลส้นตีนกูเลยค่ะรายงานค่ะเอาออกค่ะทุกคนช่วยรายงานมันหน่อยค่ะเอาออกไปค่ะอีห่าเออไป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 รำคาญ รำคาญ แหม มึงดูด้วยสถานการณ์เนี่ยเพจไหนเป็นเพจไหนใครเป็นใคร มึงดูก่อนส้นตีนอีห่า แถวนี้ไม่มีเว็บสกปรก เข้ามาทางไหนออกทางนั้นเข้ามาผิดรูมึงก็ไปให้ถูกรูอีควาย อาจัดไปค่ะอันนี้ lip tint นะคะทุกคน อันนี้ lip tint ค่ะอ่ะ lip tint จะออกมา stain สีแบบนี้ดิฉันชอบ lip tint มากจริงๆแล้วอ่ะและ lip tint ดร.มัลลิกาใช้รองพื้นปากทุกวันก่อนที่จะไปทาลิปสีต่างๆใช้ lip tint ทารองสีปากทุกวันดีมากทุกคน อยากได้โปรกันแดด โปรกันแดดมีตะกร้าที่ยี่สิบสามกับตะกร้าที่ยี่สิบสี่นะ ตะกร้ายี่สิบสี่เนี่ย ครีมกันแดดสิบห้ากรัมเนี่ยขนาดพกพาได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วตะกร้ายี่สิบสามเนี่ยซื้อกันแดดหลอดใหญ่ โปรแถมกันแดดหลอดเล็กเอาไหม ตะกร้าที่ยี่สิบสามแล้วมันมีอีกตะกร้าหนึ่งคือตะกร้าสามคือซื้อสองแถมหนึ่งซื้อกันแดดสองหลอดแถมหนึ่งหลอด กันแดดหลอดใหญ่ซื้อสองหลอดแถมหนึ่งหลอดอยู่ตะกร้าสามอันนี้โปรแล้วอ่าส่วนใครที่ซื้อไปตะกร้ายี่สิบสามเนี่ยมันจะเป็น flash sale ครีมกันแดดหกร้อยเก้าสิบบาท เป็นกันแดดสามสิบกรัม แล้วแถมสิบห้ากรัมให้อีกหนึ่งหลอดอยู่ตะกร้าที่ยี่สิบสามอ่ะปักหมุดให้แล้ว นี่โปรแล้วจัดไปเลยค่ะทุกคนโปรแล้วจัดไปโปรแล้วจัดไป โปรแล้วจัดไปค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนมีใครมีใครมีปัญหาอะไรไหม มีคนบอกว่าระวังความดันขึ้นขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ไปห่วงประเทศชาติบ้านเมืองเถอะค่ะอย่าห่วงกูเลย <laughs> สวัสดีทุกคน แนะนำตะกร้าสิบหกหน่อยตะกร้าสิบหกเหรอคะ ตะกร้าสิบหกอะไรเอ่ย ตะกร้าสิบหกอะไรเอ่ยคะ ตะกร้าสิบหกนะคะอ๋อตัวนี้ค่ะเซรั่มอ๋อเซรั่มค่ะพี่ ตะกร้าสิบหกเป็นเซรั่มตัวนี้จะเป็นเซรั่มน้ำมันอะโวคาโดบวกกันกับน้ำมันแบคคาเลนและก็น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันแล้วก็จะเป็นตัวของ astaxanthin ค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มมันจะเป็นตัวที่ใช้ก่อนที่จะใช้ครีมอ่ะใช้เซรั่มก่อนสำหรับใครที่คือคนสวยอ่ะคนสวยเขาจะ full option นะคะไม่ใช้เฉพาะครีมแล้วก็บวกเซรั่มไปด้วยเซรั่มเหมาะสำหรับคนที่อายุสามสิบแปดปีขึ้นไปหน้าเริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งเริ่มมีกระมีฝ้าเริ่มเยอะแล้วก็รูขุมขนเนี่ยมันไม่มันไม่ตื้นอ่ะรูขุมขนมันมันมีรูมีรูอ่ะนะคะแล้วก็มันไม่กระชับสรุปตัวเซรั่มดรมัลลิกาคือจะเป็นตัวเซรั่มน้ำมันอะโวคาโดกับ astaxanthin ตัว astaxanthin นะคะเดี๋ยวดูให้ ตัว astaxanthin เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยเซรั่มจะเป็นขวดแบบนี้ เออ เอออยู่นู่น